โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาตอบคอมเมนต์ของอ่า คนดูนะว่าถามเข้ามานะครับว่าอ่าจัดฝูงนะครับ เปิดยังไงให้ได้เยอะๆเนาะ ก็ส่วนตัวเขาซื้อแล้วเขาเปิดไม่ได้นะครับ ก็จะมาอธิบายแบบ คร่าวๆให้ดูนะครับสำหรับใครที่ปลดไม่ได้เนาะ ก็สำหรับช่องนะครับ เขาต้องใช้กุญแจในการเปิดนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่า ตำแหน่งนี้เปิดเมื่อปลดล็อกหกตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่เปิดนะครับ เราต้องมีหกตำแหน่งขึ้นไปถึงจะเปิดช่องนี้ได้นะครับ อ่า ก็คือเขาบังคับให้เปิดช่องนี้ก่อนนะครับสำหรับสีทองนะสำหรับใครที่จะเปิดช่องแรกนะ แต่ผมมีทริคดีๆนะครับ ก็คือเราเปิดช่องเล็กๆพวกนี้ไปก่อนนะครับ ให้มันถึงหกช่องนะ แล้วเราค่อยเปิดช่องนี้นะ หรือไม่ คุณก็เปิดช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่า ให้ครบนะ แล้วคุณค่อยปลดล็อกตรงนี้นะครับ อืม ปลดล็อกเงื่อนไขนะ มันจะครบแปดตำแหน่งพอดี เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เปิดสี่เป็นแปดนะ สามารถปลดล็อกเกาะได้นะ อ่า แล้วปลดล็อกตรงนี้เป็นเก้า เป็นสิบ ก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่มีกุญแจทองดอกเดียว แล้วก็ต้องการความเร็วนะครับ ก็แนะนำให้ปลด อ่า ช่องเล็กก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปลดช่องใหญ่นะ โอเค ต่อไปเป็นสัตว์ขี่นะ สัตว์ขี่ตอนนี้มดแดงนะ หลายๆคนคงถามเข้ามามดแดงหาจากไหน จากกล่องนี้เลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหม สองร้อยเพชรได้สิบเศษนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนตัวผมต้องไปหาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่นะ เออ แทบจะการันตีนะครับ โอเค อ่ะ มา ประเด็นกับ อ่า ที่บอกว่ามี ยี่สิบ แล้วไม่สามารถปลดได้นะครับ ต้องมาดูตรงนี้นะครับ กดไปที่ตัวละครเนาะ กดไปที่คราฟนะครับ แล้วกดไปที่ไอเทมอื่นๆนะครับ เขาจะบอกไว้เนาะ กุญแจนำโชคนะครับ ต้องใช้ สิบ เศษในการแลกเป็นหนึ่งดอกนะครับ กุญแจทองต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เศษนะครับ ในการแลกเป็นหนึ่งดอก อ่า ที่เขาคอมเมนต์มาน่าจะเป็นกุญแจเงินนะครับ เขามีอยู่ ยี่สิบ เศษนะ มันก็เลยรวมเป็นหนึ่งดอกไม่ได้นะครับ คุณต้องมี เจ็ดสิบห้า เศษเนาะ ในการรวมเป็นหนึ่งดอกนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ต้องไปดูนะว่าคุณมีสีเขียวๆแบบนี้เป็นรูปจิ๊กซอว์ติดไหมนะครับ อืม ส่วนตัวในร้านค้าจะมีขายนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ อ่า ดอกสีทองนะครับ อันละหนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันเพชรนะครับ เออ สีฟ้านะครับ ดอกละห้าร้อยเพชรนะครับ อันนั้นคือได้หนึ่งดอกชัวร์ๆนะครับ เราไม่ต้องเอาเศษไปรวมนะ คือได้หนึ่งดอกชัวร์ๆนะครับ ถ้าใครมีกำลังก็สามารถซื้อจบไปเลยได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเนาะ ไม่มีในร้านค้านะครับ ก็สามารถซื้อได้จาก ซื้อด่วนข้างบนตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะ ข้างบนตรงนี้นะครับ ใกล้ๆทองเนาะ อ่า เรามาดูสีเงินกันครับ ใช้ เจ็ดสิบห้า ดอกนะ อ่า ตกเป็นเพชรอยู่ประมาณ หกร้อยแปด เพชรนะครับ ซึ่งแพงกว่าในร้านค้านะ ในร้านค้าอยู่ประมาณ ห้าร้อย เพชรนะครับ อืม สำหรับใครที่บ่นว่าแพงนะ บอกเลย ถ้าซื้อสดนะครับ จะแพงกว่านะครับ ต่อไปเป็นทุนแจทองนะครับ เราต้องใช้ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เศษนะครับ ในการรวมเป็นหนึ่งดอก ก็ขายอยู่ในร้านค้า หนึ่งพัน เพชรนะครับ เรามาดูซื้อสดกันนะครับ จะเสียเท่าไหร่ อ่า ซื้อสดเสียอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ ซึ่งแพงกว่า สองร้อย เพชรนะ อ่า ก็เป็นหนทางหนทางหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่กำลังหานะ ส่วนตัวผมก็ <laughs> เพชรไม่เหลือแล้วนะ เออ ก็เดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีก ห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ไปสุ่มเอามดแดงมารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ ไอ ดี นี้ก็จะมีมดแดงในการใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลงแรงเสร็จก็เพิ่มต้นซีซั่นนะ เออ เอาสัตว์ม่วงมาขับก่อนนะครับ สามอันนี้เนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมแนะนำเอาสัตว์ขี่ก่อนนะครับ อาวุธยังมีพวกประทัดพวกลำโพงในการ support อยู่นะ แต่สัตว์ขี่นะครับ เรายังไม่มี support นะ ซึ่งมันดีกว่ามดแดงอะ่ะ จากคุณจะเอาของไปอัพมดแดงอะ่ะ ผมแนะนำเอาของมาอัพเขี้ยวเหล็กดีกว่านะครับ ซึ่งมันใช้เยอะกว่า แล้วก็มันใช้ได้นานกว่านะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ หลายๆคนก็จะมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวอยู่แล้วนะ หรือใครที่แบบ ผมมองว่ามันสำคัญกว่าสัตว์ขี่เอามาใช้ก่อนนะครับ แล้วคุณค่อยเลือก อ่า สัตว์เลี้ยงหรืออาวุธนะ ส่วนตัวผมเชียร์อาวุธเป็นชิ้นที่สอง แล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นชิ้นที่สามนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่า น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย